ลองจินตนาการถึงเมืองที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังจนเชื่อกันว่าเป็นเมืองที่ไม่มีวันพ่ายแพ้แล้วในชั่วพริบตาเดียวของการพิชิตอันโหดร้าย เมืองนั้นก็หายไปแต่จากควันและซากปรักหักพังของอาณาจักรที่ล่มสลายนักรบผู้โดดเดี่ยวก็ผงาดขึ้นมาพร้อมกับไฟในใจและวิสัยทัศน์ที่จะสร้างใหม่นี่คือเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อากาศในอยุธยาข้นคลักไปด้วยควันและกลิ่นคาวโลหะแห่งความหวาดกลัวเป็นเวลานานแสนนานที่เมืองหลวงโบราณแห่งสยามแห่งนี้เป็นดั่งป้อมปราการที่ถูกล้อมเมื่อยอดเจดีย์สีทองและวัดวารามอันยิ่งใหญ่ในตอนนี้กลายเป็นเพียงซี่ฟันที่แหลมคมอยู่เบื้องหน้าท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยเถ้าถ่านสิ่งที่ข้าจำได้มากกว่าสิ่งอื่นใดคือเสียงปืนใหญ่ที่กระหน่ำไม่หยุดเสียงกรีดร้องอย่าง สิ้นหวังที่ก้องไปทั่วถนนแคบๆเสียงสะอื้นเบาๆของเมืองที่กำลังจะยอมจำนนด้วยความอดอยากในเบ้าหลอมแห่งความสิ้นหวังนี้เองที่ชายคนหนึ่งชื่อพระยาตากเจ้าเมือน องค์ตากได้พบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์นี้เขาไม่ได้เป็นพระราชาไม่ได้เป็นเจ้าชายโดยกำเนิดแต่เขาเป็นชายผู้ลงมือทำเป็นนักรบที่มีไฟในใจที่ปฏิเสธที่จะดับมอดลงท่ามกลางความมืดที่คืบคลานเข้ามา พวกเราทุกคนอยู่ที่นั่นทหารจำนวนหนึ่งที่จงรักภักดีต่อเขาเฝ้าดูพระราชาและขุนนางของพระองค์ตกอยู่ในภาวะอัมพาตพวกเขายึดติดอยู่กับวิถีเก่าๆกับพิธีกรรมและความเชื่อที่เคยนิยามชาติของเราแต่ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นกลับไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงต่อหน้ากำลังอันโหดร้ายของกองทัพพม่าเมืองนี้เป็นเสมือนหลุมศพที่รอการปิดผนึกเราจะอยู่รอความตายที่นี่กับพวกเขาไม่ได้ข้าได้ยินเขากระซิบในคืนหนึ่งสายตาของเขากวาดมองไปตามกำแพงเมืองไม่ใช่ด้วยสายตาที่หวาดกลัวแต่ด้วยความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งการยอมแพ้คือการยอมรับจุดจบของ ชาติเราและข้าจะไม่ยอมรับมัน แผนของเขาถือเป็นการละทิ้งศาสนาสำหรับพระราชาและที่ปรึกษาของพระองค์เป็นการกระทำอันสิ้นหวังครั้งสุดท้ายเขาจะไม่รอการล่มสลายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจะฝ่าวงล้อมออกไปเขาจะนำกองกำลังเล็กๆของเขาซึ่งมีกำลังประมาณ500คนและฝ่าแนวรบของศัตรูออกไปข้าจำได้ถึงความสงสัยและความกลัวในใบหน้าของคนอื่นๆเขาเป็นคนทรยศหรือเปล่าเป็นคนขี้ขลาดที่ทอดทิ้งพระราชาของตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่เขามีบางอย่างที่แตกต่างออกไปเขาคือผู้รอดชีวิตชายผู้มีวิสัยทัศน์ที่มองไกลออกไปเกินกว่ากำแพงที่กำลังพังทลายของอยุธยาเขาไม่ด้าม องเห็นจุดจบแต่เขามองเห็นจุดเริ่มต้น คืนที่เราจากไปนั้นวุ่นวายเป็นภาพที่พร่ามัวภายใต้แสงจันทร์เพียงเสี้ยวเดียวค่ายของพม่าเป็นดั่งเขาวงกตที่เต็มไปด้วยหอคอยสอดแนมและหน่วยลาดตระเวนอากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดของการถูกค้นพบที่กำลังจะมาถึงแต่พระยาตากเคลื่อนไหวด้วยความสงบราวกับปาฏิหาริย์เขารู้จักภูมิประเทศเขารู้จักศัตรูและเคลื่อนที่ราวกับภูตผีเป็นดั่งคมมีดที่ไร้เสียงซึ่งกรีดลึกเข้าไปในใจกลางของการล้อมเราสู้ฝ่าออกมาเป็นการบุกที่สิ้นหวังและโหดร้ายที่ทำให้พวกเราทุกคนสั่นสะท้านและมีเลือดไหลแต่ก็ยังมีชีวิตข้ามองย้อนกลับไปและเห็นแสงไฟสุดท้ายของอยุธยาเป็นแสงที่ริบหรี่น่าเศร้าอยู่บนขอบฟ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเคยยืนหยัดมานานหลายศตวรรษในตอนนี้กลายเป็นเชิงตะกอนและพวกเราคือผู้ไว้อาลัยที่มีชีวิตเพียงกลุ่มเดียวของมันอย่างไรก็ตามพระยาตากไม่ได้มองย้อนกลับไปสายตาของเขามุ่งตรงไปข้างหน้ายังคงไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่และป่าเถื่อนที่อยู่ข้างหน้าพวกเราหนีรอดมาได้แต่เราเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆแห่งการต่อต้านต่ออำนาจของจักรวรรดิการเดินทางที่แท้จริงการเดินทางเพื่อกอบกู้ชาติเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น กลุ่มของพวกเรา500คนลดน้อยลงในขณะที่เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกป่าถือเป็นศัตรูของเราพอๆกับชาวพม่าความร้อนแมลงและความหิวโหยที่กัดกินไม่หยุดทำให้เราต้องทดสอบขีดจำกัดของความอดทนแต่พระยาตากไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขานำทัพจากด้านหน้าแบ่งปันเสบียงอันน้อยนิดของเราและต่อสู้เคียงข้างเราในทุกๆการปะทะเล็กๆน้อยๆเขาไม่ ได้เป็นเพียงแค่เจ้าเมืองอีกต่อไปแต่เป็นเสมือนพี่น้องร่วมรบเป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพจากเราไม่ใช่ด้วยยศตำแหน่งแต่ด้วยจิตใจที่แน่วแน่และความเมตตาข้ามอง ดูเขาดูแลผู้บาดเจ็บมือของเขาที่เต็มไปด้วยรอยด้านจากการจับดาบกลับอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดในขณะที่เขามัดแผลหรือยื่นน้ำให้ดื่มพระองค์พูดกับเราไม่ใช่ด้วยสุนทรพจน์อันยิ่งใหญ่แต่ด้วยถ้อยคำที่เรียบง่ายและมาจากใจเกี่ยวกับบ้านของเราครอบครัวของเราและอนาคตที่เรากำลังต่อสู้เพื่อมัน ข่าวการหลบหนีของพวกเราเริ่มแพร่กระจายชาวพม่าที่โกรธแค้นจากการต่อต้านได้ส่งหน่วยล่าสังหารตามพวกเรามาเราต่อสู้กับพวกเขาด้วยการซุ่มโจมตีแบบฉับพลันใช้ประโยชน์จากป่าทึบในระหว่างการต่อสู้เหล่านี้เองที่ชื่อเสียงของพระยาตากเริ่มเติบโตขึ้นเขาเป็นมากกว่าผู้รอดชีวิต เขาเป็นนักยุทธศาสตร์เป็นนักรบเจ้าเล่ห์ที่สามารถพลิกกระแสการต่อสู้ได้ด้วยการเคลื่อนไหวที่ฉับไวเพียงครั้งเดียวข้าจำวันหนึ่งที่น่า กลัวเป็นพิเศษใกล้ระยองได้หน่วยลาดตระเวนของพม่าได้ต้อนพวกเราจนมุมใกล้ริมฝั่งแม่น้ำโอกาสที่พวกเราจะชนะนั้นแทบไม่มีและความสิ้นหวังก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในกลุ่มของเราอย่างไรก็ตามพระยาตากมองเห็นโอกาสพระองค์สั่งให้ทหารกลุ่มเล็กๆแสร้งทำเป็นล่าถอยเพื่อล่อศัตรูเข้าไปในหุบเขาแคบๆกองกำลังหลักซึ่งซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้หนาจึงเข้าจู่โจมจากด้านบนมันเป็นการสังหารหมู่ หลังจากการต่อสู้กระแสของผู้คนในหมู่บ้านและทหารที่กระจัดกระจายเริ่มเข้ามาหาเราพวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตเป็นผู้ลี้ภัยจากการล่มสลายของอยุธยาและพวกเขามองเห็นในตัวพระยาตากไม่ใช่แม่ทัพที่พ่ายแพ้แต่เป็นดวงประทีปแห่งความหวังพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบได้ยินเรื่องเล่าของนักรบที่ปฏิเสธที่จะตายไปพร้อมกับเมืองชายชราคนหนึ่งซึ่งน้ำตาไหล อาบหน้าคุกเข่าลงต่อหน้าพระยาตากและถวายมะม่วงสุกหนึ่งลูกท่านคือผู้ที่พวกเราเฝ้ารอเขากล่าวด้วยเสียงสั่นเครือผู้ที่จะช่วยพวกเราให้รอดพ้นพระยาตากรับมะม่วงและช่วยให้ชายชรา ลุกขึ้นยืนเราจะช่วยตัวเองพระองค์แก้ไขอย่างนุ่มนวลช่วยกัน นี่คือหัวใจสำคัญของการเรียกร้องของพระองค์พระองค์ไม่ใช่กษัตริย์ที่สูงส่งจากสวงสวรรค์แต่เป็นหนึ่งในพวกเราเป็นชายผู้ที่เคยหลั่งเลือดและทนทุกข์เช่นเดียวกับเราพระองค์เข้าใจความเจ็บปวดจากการสูญเสียและความปรารถนาอันแรงกล้าในการแก้แค้นในขณะที่จำนวนของเราเพิ่มขึ้นพระยาตากเริ่มจัดระเบียบพระองค์ฝึกฝนทหารใหม่ปลูกฝังวินัยและที่สำคัญที่สุดพระองค์มอบจุดมุ่งหมายให้พวกเขาเป้าหมายไม่ได้เป็นเพียงแค่การเอาชีวิตรอดอีกต่อไปแต่มันคือการรวมชาติที่แตกสลายของเราให้กลับคืนมากลุ่มผู้ลี้ภัยเล็กๆกำลังจะกลายเป็น นกอองทัพและผู้นำของมันก็กำลังจะกลายเป็นยิ่งกว่าแม่ทัพพระองค์กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นความหวังและอนาคตที่รู้สึกได้ว่าอยู่ในกำมือของเราเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การล่มสลาย เมื่อมีกองทัพที่กำลังเติบโตและมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนพระยาตากก็เริ่มการรณรงค์เพื่อรวมชาติมันเป็นบทที่มืดมนและนองเลือดในประวัติศาสตร์ของเราเป็นสงครามที่ไม่ได้รบกับผู้รุกรานจากต่างแดนแต่รบกับเศษซากที่แตกแยกของคนในชาติเราเองเมื่ออยุธยาล่มสลายอาณาจักรสยามก็แตกออกเป็นเสี่ยงกลายเป็นกลุ่มก้อนที่แข่งขันกันแต่ละกลุ่มนำโดยขุนศึกที่ประกาศตนเองเป็นใหญ่ผู้ที่มองเห็นโอกาสในการเข้ายึดอำนาจมีทั้งเจ้าเมืองพิมายทางเหนือผู้ครองเมืองจันทบุรีและคนอื่นๆอีก 2-3 คนที่สร้างอาณาจักรเล็กๆของตนเองขึ้นมามัน เป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านต่อสู้กับเพื่อนบ้านและพระยาตากรู้ดีว่าในการที่จะสร้างสยามขึ้นมาใหม่เขาต้องรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกันเสียก่อน ความสูญเสียทางอารมณ์ในเรื่องนี้มีมหาศาลพวกเขาไม่ใช่ศัตรูที่ไร้ตัวตนทหารที่เราต่อสู้ด้วยจำนวนมากเป็นคนที่เราเคยยืนเคียงข้างบนเชิงเทินของอยุธยาข้าจำใบหน้าของพระยาตากได้หลังจากการต่อสู้ที่โหดร้ายเป็นพิเศษกับกองกำลังของเจ้าเมืองพิมายพระองค์ยืนอยู่บนเนินเขามองลงไปยังความวินาศที่เกิดขึ้นไหล่ของเขาทรุดลงพวกเขาคือคนของข้าเขากล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกข้าเกลียดที่ต้องทำเช่นนี้แต่ร่างกายจะไม่สามารถรักษาตัวเองได้หากมันถูกฉีกเป็นชิ้นๆเขาเป็นนักรบแต่เขาก็เป็นชายผู้แบกรับความหนักหน นวงศ์จากการกระทำของเขา ยุทธวิธีของพระองค์เป็นการผสมผสานระหว่างอัจฉริยภาพทางการทหารและสงครามจิตวิทยา พระองค์จะเข้าหาขุนศึกแต่ละคนไม่เพียงแค่ด้วยการชักดาบ แต่ด้วยการขอร้องเพื่อความสามัคคี พระองค์เสนอการนิรโทษกรรมและตำแหน่งในอำนาจให้กับผู้ที่เข้าร่วมกับพระองค์ โดยกำหนดให้การรณรงค์ของพระองค์ไม่ใช่เป็นการพิชิต แต่เป็นการฟื้นฟูนี่เป็นข้อความที่สะท้อนถึงทหารที่สิ้นหวังและชาวบ้านที่อดอยากเป็นอย่างมาก พวกเขาเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุดเหนื่อยล้าจากวงจรแห่งความรุนแรงที่ไม่จบสิ้น พวกเขาต้องการความสงบสุขและพวกเขามองเห็นว่าพระยาตากเป็นชายเพียงคนเดียวที่สามารถมอบสิ่งนี้ให้พวกเขาได้ การรณรงค์ไม่ได้ปราศจากช่วงเวลาที่โหดร้ายการเข้าตีป้อมปราการจันทบุรีเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความกล้าหาญของพระองค์เมืองนี้ มีการป้องกันที่ดีกำแพงดูเหมือนจะไม่มีทางเข้าได้เจ้าเมืองปฏิเสธที่จะยอมจำนนพระยาตากรู้ว่าการเข้าจู่โจมอย่างกระทันหันเป็นข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของเขาคืนนั้นภายใต้สายฝนที่หนาวเย็นพระองค์สั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวที่เหลืออยู่ทั้งหมดมันเป็นการกระทำที่สิ้นหวังซึ่งทำให้พวกเราทุกคนสับสนเราจะกินอาหารมื้อต่อไปที่จันทบุรีพระองค์ประกาศด้วยเสียงที่ก้องกังวานในความมือ ดะไม่อย่างนั้นเราก็จะตายในความพยายามนี้ไม่มีทางถอยหลังอีกต่อไปแล้ว เราจะเคลื่อนทัพเดี๋ยวนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวที่แสดงถึงความมุ่งมั่นที่แท้จริงมันแสดงให้ทหารของพระองค์เห็นว่าพระองค์มุ่งมั่นที่จะได้รับชัยชนะไม่แพ้พวกเขาและมันจุดไฟในใจของพวกเขาที่ศัตรูใดๆก็ไม่ สามารถดับได้เราเข้าโจมตีประตูเมืองในตอนเช้าเป็นกระแสของผู้คนที่มีชีวิตซึ่งขับเคลื่อนด้วยจุดมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียวเมืองล่มสลายในวันนั้นและตำนานของพระยาตากนักรบผู้ไม่ยอมจำนนก็เติบโตขึ้นอีกครั้งเมื่อขุนศึกพ่ายแพ้หรือยอมเข้าร่วมทางสู่กรุงศรีอยุธยาก็เปิดโล่งในที่สุดการเดินทัพกลับไปยังเมืองไม่ได้เป็นการเดินขบวนแห่งชัยชนะแต่เป็นการแสวงบุญอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อเรามาถึงสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เมืองหลวงสีทองในความทรงจำของเราแต่เป็นเมืองร้างเป็นดินแดนร้างว่างเปล่าที่บ้านเรือน ถูกลดเหลือแต่เศษซากและวัดวาอารามยืนตระหง่านเป็นโครงกระดูกที่เงียบงันพระราชวังเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของชาติของเรากลายเป็นเพียงเปลือกที่กลวงเปล่ากำแพงของมันถูกทำให้เป็นสีดำจากไฟและประตูถูกถอดออกจากบานพับความเศร้าโศกอย่างสุดซึ่งปกคลุมเราทุกคนนี่คือราคาที่แท้จริงของความพ่ายแพ้ที่ถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็น พระยาตากยืนอยู่ในซากปรักหักพังของท้องพระโรงอันยิ่งใหญ่ก้มศีรษะลงพระองค์กลับมาถึงบ้านแล้วแต่บ้านได้หายไปแล้วความรู้สึกที่หนักอึ้งในตอนนี้สัมผัสได้ที่นี่เองในจุดนี้เองที่พระองค์จะสามารถประกาศตนเป็นพระราชาผู้พิชิตที่กลับมาทวงรางวัลของเขาได้แต่พระองค์ไม่ได้ทำเช่นนั้นแต่พระองค์ได้ตัดสินใจซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญญาที่แตกต่าง ออกไปเป็นวิสัยทัศน์ที่มองไกลออกไปเกินกว่าชัยชนะในทันทีพระองค์มองเห็นว่าอยุธยานั้นเสียหายเกินไป จมดิ่งอยู่ในความเศร้าโศกและความทรงจำอันเลวร้ายเกินไปการสร้างใหม่ที่นั่นก็เหมือนกับการสร้างใหม่บนรากฐานของความเศร้าโศกพระองค์จึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวง เมืองใหม่ธนบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับทะเลมากกว่าและมีชัยภูมิที่ป้องกันได้ดีกว่ามันเป็นการเลือกที่ปฏิบัติได้จริงซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อหลักของพระองค์ที่ว่าการอยู่รอดขึ้นอยู่กับการปรับตัวไม่ใช่การยึดติดอยู่กับอดีตที่โรแมนติกการตัดสินใจนี้ได้รับการต่อต้านจากคนกลุ่มเก่าอยู่บ้างผู้ที่ยังคงโหยหาความรุ่งโรจน์ของอยุธยาแต่พระยาตากก็ยังคงหนักแน่นพระองค์อธิบายว่าชาติไม่ได้ถูกนิยามด้วยกำแพงเมืองแต่ด้วยผู้คนจิตวิญญาณและความสามารถในการลุกขึ้นจากเถ้าธุลี วันราชาภิเษกของพระองค์นั้นเรียบง่ายแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากพิธีอันหรูหราในอดีตไม่มีบัลลังก์อันโอ่อ่าไม่มีการเดินขบวนอันยิ่งใหญ่ของช้างพิธีจัดขึ้นในวัดที่เรียบง่ายแห่งหนึ่งในธนบุรีล้อมรอบด้วยทหารที่เคยต่อสู้เคียงข้างพระองค์พระองค์ประทับบนบัลลังก์ที่ทำขึ้นชั่วคราวทรงสวมเครื่องแบบทหารที่เรียบง่ายและเมื่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถูกรดลงบนศีรษะของ พระองค์พระองค์ก็ไม่ใช่พระยาตากแม่ทัพอีกต่อไปแล้วพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าตากสินพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของยุคใหม่ข้าจำได้ว่ามองดูพระองค์ดวงตาของพระองค์เต็ม ไปด้วยความอ่อนล้าและความมุ่งมั่นพระองค์ได้รับชัยชนะในสงครามแต่พระองค์ก็รู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นการสร้างชาติขึ้นมาใหม่นั้นเป็นงานที่ซับซ้อนและยากลำบากกว่าการชนะสงครามเสียอีก และในขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือเมืองหลวงแห่งใหม่สาดเงาทอดยาวไปทั่วแม่น้ำความหวังที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังก็เข้ามาแทนที่ในใจของพวกเราทุกคนเรามีกษัตริย์และเรามีการเริ่มต้นใหม่ วันเวลาหลังจากพิธีราชาภิเษกเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายการเปลี่ยนผ่านจากนักรบมาเป็นพระราชาไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพระเจ้าตากสินพระองค์ใช้เวลาหลายปีในสนามรบตัดสินใจด้วยดาบในมือและตอนนี้การต่อสู้ของพระองค์เป็นการต่อสู้ด้วยราชโองการและการเจรจาอาณาจักรเป็นดั่งภาพปฏิปต่อของชุมชนที่กำลังดิ้นรนเศรษฐกิจตกต่ำเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงและการระบาดของโรคพระเจ้าตากสินให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยและช่วยเหลือประชาชนของพระองค์พระองค์เปิดคลังสมบัติเพื่อซื้อข้าวและแจกจ่ายฟรีซึ่งเป็น การกระทำที่ทำให้พระองค์เป็นที่รักของประชาชนที่อดอยากพระองค์ส่งทูตไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อฟื้นฟูการค้าและความสัมพันธ์ทางการทูตเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าสยามไม่ได้ล่มสลายเพียงแค่บาดเจ็บ สไตล์การปกครองของพระองค์ก็เหมือนกับความเป็นแม่ทัพนั่นคือตรงไปตรงมาและลงมือปฏิบัติด้วยตนเองพระองค์จะเสด็จออกไปตามตลาดในธนบุรีตรัสกับพ่อค้าและชาวนารับฟังปัญหาของพวกเขาและนำการแก้ไขปัญหามาใช้ในทันทีพระองค์เข้าใจว่าความเข้มแข็งของกษัตริย์ไม่ได้มาจากพระราชวังแต่มาจากความจงรักภักดีและความไว้วางใจของ ประชาชนพระองค์เข้าถึงง่ายเป็นกษัตริย์ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเราและจดจำได้ว่าการเป็นสามัญชนนั้นเป็นอย่างไรแนวทางที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลางนี้เป็นการออกนอกกรอบจากประเพณีอัน เคร่งครัดในอดีตอย่างสิ้นเชิงและมันเป็นสิ่งที่ชาติของเราต้องการอย่างแท้จริง แต่การทำงานไม่มีที่สิ้นสุดการสร้างธนบุรีขึ้นมาใหม่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อิฐทุกก้อนไม้ทุกแผ่นเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามร่วมกันของเราที่จะเยียวยาและก้าวไปข้างหน้าพระเจ้าตากสินทรงควบคุมดูแลการก่อสร้างวัดและอาคารฝ่ายปกครองด้วยพระองค์เองทรงทำงานเคียงข้างกับคนงานสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาด้วยพลังที่ไม่มีวันหมดสิ้นพระองค์ไม่ได้เป็นแค่ สัญลักษณ์แต่เป็นผู้นำในทุกแง่มุมของคำพระองค์สร้างประมวลกฎหมายใหม่สร้างระบบการปกครองใหม่โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันมากขึ้นในสาระสำคัญแล้ว พระองค์คือผู้ก่อตั้งสร้างชาติขึ้นมาใหม่จากศูนย์ด้วยอิฐทีละก้อนอย่างเจ็บปวด อย่างไรก็ตามแม้ในช่วงเวลาแห่งความสงบนี้วิญญาณของอดีตก็ยังคงหลอกหลอนอยู่ภัยคุกคามจากการรุกรานของพม่าครั้งใหม่เป็นเงาที่ปกคลุมทุกการตัดสินใจพระเจ้าตากสินรู้ว่าเพื่อที่จะรักษาอนาคตของสยามอย่างแท้จริงพระองค์ต้องหันมาให้ความสนใจกับภายนอกอีกครั้งพระองค์ต้องแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งพระองค์ต้องพิสูจน์ว่าอาณาจักรใหม่นี้ไม่ใช่เพียงช่วงเวลาแห่งการต่อต้านที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เป็นพลังที่กลับมาอย่างถาวรที่ต้องถูกคำนึงถึงพระองค์เริ่มฝึกฝนทหารรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่เพื่อการป้องกันแต่เพื่ออนาคตที่สยามจะ สามารถยืนหยัดอย่างภาคภูมิและเป็นอิสระได้อีกครั้งการเปลี่ยนผ่านจากสงครามสู่สันติภาพเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนยากลำบากและมักจะขัดแย้งกันเองแต่พระเจ้าตากสินก็ดำเนินไปตามเส้นทางนั้นด้วยจุดมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียว เพื่อให้แน่ใจว่าการเสียสละของอยุธยาจะไม่สูญเปล่า สันติภาพที่ไม่มั่นคงเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆในขณะที่พระเจ้าตากสินทำงานเพื่อสร้างชาติจากภายในพระองค์ก็ถูกบังคับให้หันไปให้ความสนใจกับภายนอกอีกครั้งชาวพม่าที่ไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้ได้ระดมพลบุกเข้ามาอีกหลายครั้งอย่างไรก็ตามพระเจ้าตากสินไม่ได้เป็นเพียงแม่ทัพที่ถูกตามล่าอีกต่อไปแต่เป็นพระราชาที่มีกองทัพซึ่งมีระเบียบวินัย จงรักภักดีและพร้อมที่จะปกป้องบ้านใหม่ของพวกเขาการต่อสู้นั้นดุเดือดทั้งทางบกและทางน้ำแต่ความเฉียบแหลมทางยุทธวิธีของพระเจ้าตากสินก็เปล่งประกายออกมาพระองค์ใช้ยุทธวิธีการรบแบบ กองโจร การซุ่มโจมตี และการลวงอย่างชาญฉลาดเพื่อเอาชนะกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีอาวุธดีกว่าชัยชนะของพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะทางทหารแต่เป็นชัยชนะทางจิตวิทยาซึ่งพิสูจน์ให้พม่าและคนทั่วโลกเห็นว่าสยามไม่ได้เป็นอาณาจักรที่ล่มสลายแต่เป็นมหาอำนาจที่ฟื้นคืนชีพ แต่ความทะเยอทะยานของพระองค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การป้องกันพระองค์เห็นความจำเป็นที่จะต้องรักษาพรมแดนของอาณาจักรและป้องกันความขัดแย้งในอนาคตสิ่งนี้นำไปสู่การรณรงค์เพื่อปราบปรามอาณาจักรกราเวียงเจียงทันและหลวงพระบางข้าจำการเดินทัพไปยังเวียงจันทร์ได้เป็นการเดินทางที่เหนื่อยล้าผ่านภูเขาและป่าทึบพระเจ้าตากสินอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมของเขาทรง นำทัพจากด้านหน้าพลังของพระองค์ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดการรณรงค์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และอาณาจักรกราวก็ถูกนำมาอยู่ภายใต้อำนาจของสยามสิ่งนี้ไม่เพียงแต่รักษาความปลอดภัยของพรมแดนทางเหนือของเราเท่านั้นแต่ยังนำความมั่งคั่งและอิทธิพลมหาศาลกลับมาสู่อาณาจักรอีกด้วยรวมถึงพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถูกนำกลับมายังธนบุรีและกลายเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งชาติของเราและเป็นที่มาของความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับประชาชน อย่างไรก็ตามชัยชนะเหล่านี้ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียสงครามที่ต่อเนื่องเริ่มส่งผลกระทบต่อพระเจ้าตากสินชายที่ข้าเคยรู้จักผู้นำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาซึ่งเคยแบ่งปันเสบียงและดูแลผู้บาดเจ็บเริ่มเปลี่ยนไปพระองค์ปลีกตัวมากขึ้นมีแนวโน้มที่จะโกรธเกรี้ยวอย่างกระทันหันความหนักหน่วงของการปกครองและการต่อสู้ดูเหมือนจะตกอยู่บนไหล่ของพระองค์เหมือนเสื้อคลุมที่หนักอึ้ง พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบอีกต่อไปแล้วแต่เป็นพระราชาและความรับผิดชอบของตำแหน่งนั้นมีมหาศาลพระองค์เริ่มไม่ไว้วางไง จะคนรอบข้างมองเห็นการสมคบคิดในที่ที่ไม่มีอยู่จริง ข้าจำการสนทนาของเราในคืนหนึ่งได้ขณะที่มองออกไปเหนือแม่น้ำที่เงียบสงบพวกเขาเห็นแต่แค่เพียงมงกุฎพระองค์ตรัสด้วยเสียงต่ำๆพวกเขาไม่เห็นเลือดที่เปื้อนมือของข้าค่ำคืนที่นอนไม่หลับ ความกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุดว่าทุกสิ่งที่เราสร้างมาจะพังทลายลงเป็นผงธุลีเขาเป็นชายที่ถูกกักขังโดยความยิ่งใหญ่ของตัวเองคุณสมบัติที่ทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ พลังที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยความรับผิดชอบที่ลึกซึ้งกำลังเริ่มทำให้เขาย่ำแย่ลงเขาได้ช่วยสยามให้รอดแต่ในการทำเช่นนั้นเขาก็ได้สูญเสีย วันหนึ่งของตัวเองเป็นเงาของชัยชนะของเขากำลังเริ่มที่จะทอดยาวและมืดมิด ชัยชนะยังคงดำเนินต่อไปแต่บรรยากาศในราชสำนักกลับแย่ลงความหวาดระแวงที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบเบาๆในใจของพระเจ้าตากสินเริ่มเติบโตเป็นเสียงคำรามที่ดังสนั่นพระองค์หมกมุ่นอยู่กับเรื่องทางศาสนาอ้างว่าได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้วพระองค์เรียกร้องให้พระสงฆ์และผู้นำศาสนาต้องก้มกราบต่อหน้าพระองค์ไม่ใช่ในฐานะพระราชาแต่ใน ฐานะพระพุทธเจ้าที่มีชีวิตมันเป็นข้อเรียกร้องที่สร้างความตกใจและหวาดกลัวให้กับหลายคนรวมถึงผู้สนับสนุนที่จงรักภักดีที่สุดของพระองค์เส้นแบ่งระหว่างอำนาจอันมหาศาลของพระองค์กับความ หาใจความเป็นจริงเริ่มพร่ามัวการตัดสินใจของพระองค์เริ่มผิดเพี้ยนไปและการลงโทษจากการกระทำผิดเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องที่โหดร้ายและเกินกว่าเหตุ ข้าจำวันที่พระองค์ให้โบยเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งสำหรับความผิดเล็กน้อยได้ชายผู้นั้นรับใช้พระองค์อย่างจงรักภักดีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาข้าราชบริพารทั้งราชสำนักเฝ้าดูด้วยความเงียบงันและตกตะลึงความกลัวน่าสะพรึงกลัวได้ปกคลุมเราทุกคนชายที่เราเคยเสี่ยงชีวิตเพื่อเขาชายผู้ที่สร้างชาติของเราขึ้นมาใหม่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งที่มาของความหวาดกลัวนี่ไม่ใช่กษัตริย์ที่เรารู้จักนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปเป็นชายที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจอันมหาศาลและความโดดเดี่ยวในตำแหน่งของเขาเขาขับเคลื่อนตัวเองจนถึงขอ นี่ได้สุดต่อสู้มาอย่างไม่หยุดหย่อนเป็นเวลานานและตอนนี้ความเครียดก็แสดงออกมาในรูปแบบที่เจ็บปวดที่สุด อาณาจักรที่ครั้งหนึ่งเคยรวมกันเป็นหนึ่งด้วยความแข็งแกร่งของพระองค์ก็เริ่มแตกแยกอีกครั้งความไม่พอใจแพร่กระจายจากราชสำนักไปยังประชาชนสามัญเจ้าหน้าที่และแม่ทัพที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่ไว้ใจที่สุดของพระองค์ก็เริ่มสมคบคิดต่อต้านเขาเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเป็นเสียงหึ่งๆที่ไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไปพระเจ้าตากสินในความหวาดระแวงของ พระองค์มองเห็นคนทรยศอยู่ทุกหนแห่งพระองค์เริ่มกวาดล้างราชสำนักประหารชีวิตชายที่ครั้งหนึ่งเคยพิจารณาว่าเป็นครอบครัวของพระองค์มันเป็นโศกนาฏกรรมที่กำลังดำเนินไปอย่างช้า ชายผู้ยิ่งใหญ่ถูกความชั่วร้ายของตัวเองฉุดให้ต่ำลง แม่ทัพที่ไว้ใจที่สุดของพระองค์พระยาจักรีกำลังออกรบที่กัมพูชาโดยไม่รู้ถึงความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นในธนบุรีอย่างไรก็ตามระยะทางกลับกลายเป็นความรอดของเขาประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ยังคงจงรักภักดีต่อแนวคิดของสยามที่มั่นคงแต่ไม่ใช่ต่อกษัตริย์ที่เริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มมองหาพระยาจักรีว่าเป็นความหวังเดียวของพวกเขาเขาเป็นชายที่ลงมือทำเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจเช่นเดียวกับพระเจ้าตากสินแต่เขาก็เป็นที่รู้จักจากความสงบและสำนึกในความยุติธรรมของเขาเขาคือทุกอย่างที่พระเจ้าตากสินเคยเป็นและทุก